ตัวนี้คือหิ่งห้อยครับผม เป็นหิ่งห้อยด้วงช้าง หิ่งห้อยหายากมาก เวลากลางคืนเขาจะมีแสง หิ่งห้อยชนิดนี้จะอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่ก็คือจังหวัดน่านครับผม เดี๋ยวจะให้ดู เขาชัดๆ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหิ่งห้อย นี่ ตัวก็จะคล้ายๆด้วงครับ ขาเขาก็จะมีกี่ขานะ มีสองสี่หกขาครับผม มีหกขา ปึ๊บ ไหนโฟกัสหน่อย โฟกัสชัดๆ นี่หิ่งห้อยด้วงช้างครับผม